สามีฉันดื่มเยอะไปหน่อยค่ะ ฉันมารับเขากลับบ้านค่ะ นี่ใช่ภรรยาของเสี่ยวเจียงหรือเปล่าครับ ฝนตกหนักขนาดนี้ยังมารับคนอีก คุณนาย ผมนึกว่าเด็กสาวที่ไหน ท่านครับ ผมคออ่อนครับ ขอตัวก่อนนะครับ เสี่ยวเจียง ไปกันเถอะ อย่าให้คุณนายรานาน 8มาได้ยังไง คุณแม่ให้ฉันมารับเธอ คุณผู้หญิงครับรอสักครู่ คุณลืมร่มไว้ ท่านผู้บัญชาการให้ผมเอามาให้ ขอบคุณค่ะ เฉินเคอเซียงไหล รับใช้ท่านผู้บัญชาการแค่เรื่องส่วนตัวและเรื่องใหญ่ ขนาดเสนาธิการกับหัวหน้าสถานี ยังต้องให้เกียรติเขาเลย ทำไมถึงต้องออกมากางร่มให้ไปเสี่ยวฝานด้วย เจียงซินเฉิงมีคนของเขาแล้ว ในใจเขา เธอเพื่อเขา ถึงกับลาออกจากงานหนังสือพิมพ์เลยอยู่ในบ้าน ประสาอะไร ปล่อยฉัน ลูกฉันร้องไห้ ปล่อยฉัน อยากตายหรือไง ปล่อยฉัน พวกแกปล่อยฉันนะ แย่แล้ว รัฐบาลไปฟางผู้ตรวจการอายุน้อยที่สุดเที่ยงทำไร้ความปราณี ดูเขาสิ ถ้าฉันพาลูกมาสร้างเรื่อง ผมลองดู ผมกับเขา ท่านผู้บัญชา เขาไม่รู้เรื่องขีดข่วนรถ หรือ ผมไปสถานีตำรวจให้ความร่วมมือ ยังไงก็ได้ ผมไปโรงพักก่อนนะ พวกคุณไปประชุมกันก่อนเลย ครับ แต่ว่า คราวนี้เท่าไหร่ผมก็ชดใช้ให้ งั้นผมไปก่อนนะ พวกคุณทำงานกันไปเถอะ ท่านผู้บัญชาการ ผมสืบมาแล้ว ผมสืบมาแล้ว เด็กที่เกิดเมื่อเดือนก่อน คำนวณจากเวลาแล้ว เด็กเป็นของผม วันนี้คุณไปช่วยลูกชายเขารับผิดแทนที่ห้องทำงาน ตอนแย่งตำแหน่งหัวหน้า ฉัน เดี๋ยวนี้โทรหาสวีเจียอี ให้พาลูกชายไปหาผู้บัญชาการ สารภาพผิดขอโทษซะ เจียอีก็ชดใช้ไปแล้วเจียอีก็ชดใช้แล้วไม่เห็นจำเป็นเลยนี่ เธอจะไปรู้อะไร ในสายตาเธอ เรื่องแค่นี้ อาจจะทำลายอนาคตฉันได้ ฉันให้เธอโทรศัพท์ไป วันนี้เธอต้องโทรหาฉันนะ ไม่โทรใช่ไหม ไม่โทรฉันโทรเอง ไปเสี่ยวฝาน อย่าลืมนะ ตอนที่บ้านเธอมีเรื่อง ใครกันที่ช่วยไว้ ฉันเลี้ยงดูเธออย่างดี ให้เธอเป็นคุณนาย อย่าหาเรื่องใส่ตัว คุณคิดแบบนี้เหรอ ท่านผู้บัญชาการ ท่านผู้บัญชาการ ขูดรถท่านเป็นรอย ท่านผู้บัญชาการ วันที่ท่านประชุมที่สภารัฐบาล ไม่ได้กลับไปที่สำนักงาน ไม่มีเรื่องแบบนั้น คุณผู้หญิง พวกเธอสองคนกลับไปก่อนเถอะ เก่งนี่ ถึงกับส่งภรรยาตัวเอง ไปให้ท่านผู้บัญชาการ หมายความว่าไง ท่านผู้บัญชาการไม่ได้แต่งงานสายตาที่เขามองภรรยาคุณตาแย่แล้ว มีเวลามาทำตัวสำรวย กลับไปดูหน่อยดีกว่าไหม จริงสิ หวังเจี้ยง แกเป็นใครวะ พี่หวัง ไอ้หวังเจียงมันเป็นใครกัน อย่ามีเรื่องกันในห้องทำงาน อีกอย่าง พี่สะใภ้เราเป็นใคร พี่สะใภ้ก็คงไม่ ว่าอะไรนะ ผู้ชายยังดูออกเลย แค่ไม่ได้พูดออกมาตรงๆ แค่ไม่ได้พูดออกมาตรงๆแต่คุยกันลับหลังทั้งนั้น แต่ว่า ลองคิดดูสิ เขาช่วยดันคุณ นั่นมันสิทธิ์หวังเจี้ยงเลยนะ คนเรานี่นะ บางครั้งก็ต้องรู้จักเลือก ทุกอย่าง ได้ยินว่า ต้องทำให้ได้ แน่นอนอยู่แล้ว ก็หวังเจียงยังปีนขึ้นไปไม่ได้เลย ไปไป ท่านผู้ตรวจการ ยังไม่ไปอีกเหรอคะ ดิฉันรอสามีคะ จะไปห้างคะ คุณมีลูกแล้วเหรอ เพิ่งเกิด เด็กวัยนี้ เลี้ยงยากไหม เขาเลี้ยงง่ายดี คงจะเหมือนคุณ เสี่ยว ขอบคุณครับ คุณกับเจียงซินเฉิง คุณกับเจียงซินเฉิง น่าจะรักใคร่กันดี การใช้ชีวิต มันก็ต้องดำเนินต่อไปได้ ความสัมพันธ์ของท่านแม่ทัพกับภรรยา น่าจะเข้ากันได้ดี ผมก็ไม่ใช่คนดีอะไร แล้วคู่หมั้นของคุณล่ะครับ ต้องสวยมากแน่ๆ ผมไม่มีคู่หมั้น เดี๋ยวผมมีธุระต่อ เดี๋ยวผมมีธุระต่อ แดดมันแรง ไม่ต้องครับ ท่านผู้ตรวจการ เชิญท่านทำธุระก่อน พี่เจียง อย่าใจอ่อนเลยนะ หวังจะได้เลื่อนขั้นแล้ว ไปแลกอำนาจ ผมยังเป็นลูกผู้ชายอยู่หรือเปล่า พี่เจียง ก็ถือว่าเขาใจดีแล้ว ใช่ คุณพูดถูก คนเราต้องรู้จักเลือก ถูกแล้ว พี่เจียง อีกไม่กี่วัน จะมีการจัดงานวันเกิด ถึงตอนนั้น พี่พาพี่สะใภ้ไปด้วยนะ นึกว่าตัวเองเป็นใคร พ่อตาย บ้านแตก ก็แค่โชคดี เป็นคุณนายได้อีก 3. ทำไมไม่รอฉัน กลับบ้านเองเลย ฉัน ลูกชายกลับมา เหนื่อยแล้วใช่ไหม เดี๋ยวค่อยบำรุงนะ แม่ แม่ไปทำธุระก่อนเถอะ นี่คือ เมื่อวานฉันใจร้อนเกินไป เห็นว่าวันนี้เธอไม่สบายใจมาตลอด เซียวฝาน คู่ที่ระมัดระวังตัวตลอดเวลา สามีภรรยา มา ฉันใส่ให้ ค่ะ จริงสิเสี่ยวฝาน ไปเที่ยวกัน ไปด้วยกันไหม ได้เลย ไม่ทำให้ขายหน้าหรอก สวย ท่านผู้บัญชาการ เซียวฝาน ฉันยังมีธุระต้องทำ เธอนั่งพักผ่อนก่อนนะ ไปเถอะ เมื่อกี้คือผู้บัญชาการ พี่สะใภ้ พี่เจียงให้ผมมาตาม ไปกัน ค่ะ พี่สะใภ้ สมมติว่าวันหนึ่ง พี่เจียงจะได้เลื่อนตำแหน่ง แต่มีข้อแม้ว่า เธอจะไปไหม พี่เจียงของเธอคงไม่ให้ฉันไปหรอก แต่ว่า เพื่อเขาแล้ว ถ้ามันเป็นประโยชน์ ซินเฉิง ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร เซียวฝาน ยังไงก็ตาม อยู่ดีๆ พูดอะไรแบบนี้ เซียวฝาน คงจะกระหายน้ำแล้วสิ ลองชิมดูสิ ได้ พี่สะใภ้ผมขอโทษ เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่ ซินเฉิง ไม่เสียใจ ที่นี่ที่ไหน เซียวฝาน ผมเองเสิงเหยียน ร้อนจัง ไม่สบายตัวเลย ช่วยผมด้วย เซียวฝาน เซียวฝาน